สวัสดีคอบอลและเพื่อนๆทาง YouTube นะครับ พบกับผมเช่นเดิมนะครับจ๊อชฟันธงนะครับสำหรับฟุตบอล ห้า คู่ในค่ำคืนวันอังคารนี้ก็ วันนี้ครับจะมีศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกนะครับ ซึ่งรอบนี้เนี่ยก็จะเอาทีมที่ชนะทั้ง สอง นัดเนี่ยก็จะได้ผ่านเข้าไปในรอบแบ่งกลุ่มต่อไปนะครับ แล้วก็อีก สอง คู่เนี่ยก็จะเป็นศึก อี เอฟ แอล แชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับ แต่ก่อนที่เราจะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลเราไปสรุปผลคู่เมื่อวานกันนะครับ สรุปผลฟุตบอลเมื่อวาน ห้า คู่นะครับ เริ่มกันที่ตัวที่ผมได้ส่งบิลให้สมาชิกทางไลน์นะครับ บิล วี วี ไอ พี เมื่อวานจะมี สอง ตัวนะครับ ก็เริ่มกันที่ตัวแรกนะครับ ตัว วี วี ไอ พี เนี่ยเป็นคู่หน้าช่องนะครับ จะเป็นคู่ระหว่างลิเวอร์พูลกับคริสตัลพาเลซนะครับ คู่นี้ผมเลือกวางไปที่สกอร์สูง สาม ลูกนะครับ จบเกมนะครับลิเวอร์พูลเสมอกับพาเลซไป หนึ่งหนึ่ง เนี่ย คู่นี้เสียเต็มนะครับ ส่วนตัว วี วี ไอ พี ตัวที่ผมเน้นที่สุดนะครับ ก็เป็น วี ไอ พี บิลเงินแสนเนี่ย ก็จะเป็นคู่ระหว่างเกตาเฟ่เจอกับแอตเลติโกมาดริดนะครับ คู่นี้ผมต่อแอตมาดริดไปที่ราคาครึ่งลูก จบเกมเป็นแอตมาดริดเอาชนะเกตาเฟ่ไปได้ด้วยสกอร์ สามประตูต่อศูนย์ บิล วี วี ไอ พี ตัวนี้ก็กินเต็มนะครับ สำหรับ วี วี ไอ พี เมื่อวานนะครับ บิล ห้าหมื่น กับบิล หนึ่งแสน เนี่ยเป็นบิล หนึ่งแสน ที่กินนะครับ ก็ถือว่ายังอยู่ในแดนบวกนะครับ ส่วนผลฟุตบอลคู่ที่เหลือที่ผมได้วิเคราะห์เมื่อวานนะครับ อีกหนึ่งคู่ก็จะเป็นกันโชนะครับ เวโรนาครับแพ้กับนาโปลีไปด้วยสกอร์ สองประตูต่อห้า คู่นี้ผมเลือกต่อไปที่นาโปลีนะครับ คู่นี้กินเต็มนะครับ คู่ต่อมาครับยูเว่เอาชนะซัสโซโลไปด้วยสกอร์ สามประตูต่อศูนย์ คู่นี้ผมเลือกรองไปที่ซัสโซโลนะครับ คู่นี้เสียเต็มนะครับ แล้วก็คู่ปิดท้ายที่คู่เรอัลเบติสเอาชนะเอลเช่ไปได้ด้วยสกอร์ สามประตูต่อศูนย์ คู่นี้ผมเลือกรองไปที่เอลเช่ คู่นี้เสียเต็มนะครับ สรุปผลฟุตบอล ห้า คู่เมื่อวานนะครับ เสียเต็มไป สาม คู่นะครับ แล้วก็กินเต็มไป สอง คู่นะนะครับ แต่ถ้าพูดถึงตัว วี วี ไอ พี ที่ทำเงินนะครับ ก็ถือว่ายังอยู่ในแดนบวกนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ตัวที่ผมเน้นก็จะเป็นตัวที่ผมกดบิลส่งให้สมาชิก วี วี ไอ พี ทางไลน์นะครับ ถ้าท่านใดต้องการรับทัศนะและทีเด็ดในคู่ วี วี ไอ พี เนี่ย ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับ วิเคราะห์บอลวันอังคารที่ สิบหก สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ คู่แรกนะครับ เราไปเริ่มกันที่ศึก อี เอฟ แอล Championship อังกฤษนะครับ ก็จะเป็นคู่ระหว่างเบอร์มิงแฮมซิตี้เจอกับวัตฟอร์ดนะครับ คู่นี้นะครับจะเตะกันที่สนามเซนต์แอนดรูสเตเดียมนะครับ จะเตะกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับ เรามาดูอันดับตารางคะแนนของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับแชมเปี้ยนชิพนะครับแข่งไปแล้วทั้งหมด สาม นัดเนี่ยเบอร์มิงแฮมอยู่อันดับที่ สิบสอง นะครับ ชนะไป หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ไป หนึ่ง เกม ยิงได้ สอง เสียไป สอง ประตู มีอยู่ สี่ คะแนนครับ ส่วนฝั่งวัตฟอร์ดทีมเยือนนะครับอยู่อันดับที่ สาม แข่งไปทั้งหมด สาม นัดเช่นเดียวกัน ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง ยังไม่แพ้ใครยิงได้ สาม เสียไป หนึ่ง ประตูมีอยู่ เจ็ด คะแนนนะครับสถิติ head to head นะครับ สิบ นัดหลังสุดที่ทั้ง สอง ทีมนี้ได้เคยเจอกันนะครับเบอร์มิงแฮมครับเอาชนะไปได้ สอง ครั้งเสมอกัน หนึ่ง ครั้งแล้วก็เป็นวัตฟอร์ดเอาชนะไปได้ เจ็ด ครั้งนะครับซึ่งเกมล่าสุดที่ทั้ง สอง ทีมนี้ได้เคยเจอกันก็เมื่อเดือนมีนาคมปีที่แล้วนะครับเป็นวัตฟอร์ดครับเปิดบ้านเอาชนะเบอร์มิงแฮมไปได้ด้วยสกอร์สามประตูศูนย์ครับโปรแกรมนัดถัดไปของทั้ง สอง ทีมนี้นะครับก็สุดสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับเบอร์มิงแฮมครับจะเปิดบ้านเซนต์แอนดรูเนี่ยนะครับรอเจอกับวีแกนแอตเลติกนะครับส่วนวัตฟอร์ดนะครับโปรแกรมนัดถัดไปก็จะไปเยือนเปตันนอตเอ็นในอีก สี่ วันข้างหน้านี้นะครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง สอง ทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านเบอร์มิงแฮมซิตี้นะครับสภาพความพร้อมในวันนี้เบอร์มิงแฮมจะขาดตัวผู้เล่นอยู่ สอง รายก็จะเป็นผู้เล่นบาดเจ็บก็จะเป็นแกรี่การ์ดเนอร์กับแฮร์รี่ดีนนะครับ โดยที่วันนี้ครับคาดว่าเบอร์มิงแฮมซิตี้จะมาในระบบ สาม สี่ หนึ่ง สอง นะนะครับแนวรับก็จะมี มาร์คโรเบิร์ตคุมบัญชาการในเกมรับนะครับคู่ตรงกลางครับวันนี้คาดว่าจะใช้อัลฟี่ชางจะเล่นคู่กับจอร์แดนเจมส์นะครับเพย์เมเกอร์วันนี้คาดว่าจะใช้จูนินโยบาคูน่านะครับจะเป็นตัวปั้นเกมแนวนี้นะครับส่วนคู่หน้าวันนี้ก็จะเป็นสกอตโฮแกนจะลงเล่นคู่กับทรอยดีนี่นะครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนครับวัตฟอร์ดนะครับสภาพความพร้อมในวันนี้จะมีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บอยู่สองรายก็จะประกอบไปด้วยอิมรานลูซ่ากับทอมเดลเล่บาชิลูนะครับและก็อีกหนึ่งรายที่ติดโทษแบนก็จะเป็นฮัสเซนคามาร่านะครับ วันนี้ครับวัตฟอร์ดคาดว่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม นะครับแนวรับก็จะมีเค้กแคทขาดคุมบัญชาการในเกมรับ ตรงกลางเนี่ยก็จะมีทอมเคฟเวอรี่เล่นเป็นตัวคุมจังหวะในแดนกลางนะครับส่วนสามแนวรุกวันนี้คาดว่าจะใช้อิสมาลาซาชอเปโดแล้วก็เคนเซมาจะลงเล่นเป็นสามประสานในแนวรุกในวันนี้นะครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับ ก็สำหรับคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่เรียกได้ว่าผลงานที่ผ่านมาเนี่ยก็ค่อนข้างจะแตกต่างกันพอสมควรเลยนะครับเบอร์มิงแฮมนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะมาหนึ่งเสมอสามแพ้ไปหนึ่งเกมเกมล่าสุดเป็นเกมที่เบอร์มิงแฮมครับแพ้กับคาร์ดิฟซิตี้ไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์ส่วนฝั่งวัตฟอร์ดนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะมาสามเสมอสองนะครับในรอบห้าเกมนี้วัตฟอร์ดยังไม่เคยแพ้ให้ใครนะครับ เกมล่าสุดเป็นเกมที่วัตฟอร์ดครับเปิดบ้านเอาชนะเบอร์ลี่ไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์ครับซึ่งเรทราคาคู่นี้นะครับเปิดมาที่ทีมเยือนอย่างวัตฟอร์ดต่ออยู่ที่ราคาปอปอนะนะครับจากเรทราคานี้นะครับก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าจากฟอร์มการเล่นที่ผ่านมานะครับวัตฟอร์ดเนี่ยเป็นทีมที่เพิ่งตกชั้นจากพรีเมียร์ลีกมานะครับด้วยนักเตะต่างๆเนี่ยยังอยู่กันครบนะจะมีขาดหายไปบ้างบางตำแหน่งนะครับแต่ว่าตัวหลักยังอยู่กันครบส่วนฝั่งเบอร์มิงแฮมก็ฤดูกาลที่แล้วก็ยังอยู่ในช่วงที่ทีมยังไม่ค่อยจะนิ่งสักเท่าไหร่นะครับฤดูกาลนี้ก็ยังแกว่งๆอยู่นะครับจากฟอร์มการเล่นเนี่ยทีมเยือนดูดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเจนรวมไปถึงตัวทีเด็ดนักเตะอย่างแนวรุกของฝั่งวัตฟอร์ดเนี่ยก็จะมีอิสมาลาซาชอไปโดเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นตัวอันตรายในแดนหน้าเลยก็ว่าได้นะครับทำให้เกมนี้ ส่วนตัวผมแล้วจากเรทที่เปิดมาทีมเยือนวัตฟอร์ดต่ออยู่ที่ราคาปอนด์เนี่ยซึ่งน่าสนใจเป็นอย่างมากนะครับว่าวัตฟอร์ดวันนี้น่าจะไม่แพ้ออกไปนะครับขี้แรงสุดวันนี้วัตฟอร์ดจะมาเสมอนะนะครับแต่ลึกๆแล้วเนี่ยเชื่อว่าวันนี้วัตฟอร์ดจะบุกมาเก็บสามแต้มได้ฟันธง เรามากันที่คู่ที่สองนะครับยังอยู่กันที่ศึก อี เอฟ แอล Championship นะครับจะเป็นคู่ระหว่าง Norwich City เจอกับ Huddersfield Town นะครับคู่นี้จะเตะกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าจะเตะกันที่สนามแคร์โรสนะครับเรามาดูผลงานในลีกของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับ Norwich City ตอนนี้อยู่อันดับที่ ยี่สิบสี่ นะครับแข่งไปทั้งหมดสามนัดเนี่ยเสมอไปหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองเกมยิงได้สองเสียไปสี่ประตูมีอยู่หนึ่งคะแนนครับส่วนฝั่งฮัดเดอร์ฟิลด์ตอนนี้อยู่อันดับที่สิบสี่นะครับแข่งไปแล้วสามนัดชนะหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองเกมยิงได้สี่เสียไปสี่ประตูมีอยู่สามคะแนนนะครับสถิติ head to head นะครับผลงานที่เคยเจอกันเก้านัดหลังสุดนะครับนอริชครับเก็บชัยชนะไปได้หกนัดเสมอกันไปหนึ่งนัดแล้วก็เป็นฝั่งฮัดเดอร์ฟิลด์ครับเอาชนะไปได้สองนัดนะครับซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่นอริชครับเปิดบ้านเอาชนะฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ไปได้ด้วยสกอร์สองประตูศูนย์เกมนี้เป็นเกมกระชับมิตรที่เตะเมื่อปีที่แล้วนะครับโปรแกรมนัดถัดไปของทั้งสองทีมนี้นะครับนกขมิ้นนอริชซิตี้นะครับมีคิวจะเปิดบ้านรอรับการมาเยือนของมิลวอลในอีกสามวันข้างหน้าส่วนฝั่งฮัดเดอร์ฟิลด์นะครับในอีกสี่วันข้างหน้าเนี่ยก็จะมีคิวไปเยือนโคเวนทรีซิตี้นะครับเรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านนอริชซิตี้สภาพความพร้อมในวันนี้รายงานตัวผู้ที่บาดเจ็บค่อนข้างจะเยอะเลยนะนะครับก็จะประกอบไปด้วยดิมิทริส จิอานูริส โทนี่ สปริงเกต ไอซัค เฮเดน แล้วก็แซมบิลัมนะครับสองรายที่ต้องเช็คความฟิตก่อนลงสนามในวันนี้ก็จะเป็นแกเบรียล ซาร่ากับซัมแมคคัลลัมนะครับ โดยที่วันนี้ครับคาดว่านอริชจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูก็จะเป็นจิมคูนะครับแนวรับก็จะมีแกนฮารีคุมบัญชาการในเกมรับ ส่วนตรงกลางเนี่ยก็จะมีเคนนี่แม็กกรีนนะครับจะคุมจังหวะในแดนกลางนะครับเล่นเป็นตัวรับเนี่ยส่วนสามแนวรุกก็คาดว่าจะใช้มิลอตลาชิก้าช็อตแคนเวลแล้วก็ดานิเอลซินานี่นะครับหน้าเป้าก็จะวางศูนย์หน้าตัวเก่งอย่างตีมูปุกกี้จะลงล่าตักข่ายในวันนี้ครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนครับฮัดเดิลฟิลด์ทาวน์สภาพความพร้อมในวันนี้นะครับจะมีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บอยู่สามรายก็จะประกอบไปด้วยดาวิดคาซูโมแมทธิวเพียสันแล้วก็ลามานี่เอ็ดมอนด์กรีนนะครับโดยที่วันนี้ครับคาดว่าฮัดเดิลฟิลด์จะมาในระบบ สาม สี่ สาม นะครับแนวรับก็จะมีชอมรีคุมบัญชาการในเกมรับคู่ตรงกลางนะครับคาดว่าจะใช้โจนาธานฮอกนะครับจะเล่นคู่กับลัสเซลนะครับสามแนวรุกนี้วันนี้คาดว่าจะใช้โชบาโทมัสแดนนี่วอร์ดแล้วก็ดวนโฮมนะครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่เปิดฤดูกาลนี้มาฟอร์มไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ทั้งสองทีมเลยนะนะครับนอริชซิตี้นะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดไม่เคยเอาชนะใครได้เลยนะครับเป็นการเสมอกันไปสองครั้งแล้วก็แพ้ไปสามเกมนะครับซึ่งเกมล่าสุดนะครับเป็นเกมที่นอริชครับแพ้กับฮัลซิตี้ไปด้วยสกอร์สองประตูหนึ่งนะครับส่วนฝั่งฮัดเดอร์ฟิลด์นะครับก็ฟอร์มห้านัดหลังสุดไม่ต่างกันสักเท่าไหร่แต่ว่ายังดูดีกว่าเล็กน้อยตรงที่มีการชนะไปหนึ่งนัดเสมอไปหนึ่งเกมแล้วก็แพ้ไปสามเกมนะครับซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่ฮัดเดอร์ฟิลด์นะครับ กลับมาชนะสโต๊กได้ด้วยสกอร์สามประตูหนึ่งนะครับซึ่งถ้าเรามาส่องผลประกอบการของทั้งสองทีมนะครับจะเห็นได้ชัดเลยว่าทั้งสองทีมนี้เนี่ยช่วงหลังนี้พาลบทั้งสองทีมเลยนะครับจะมีเกมล่าสุดของฮัดเดอร์ฟิลด์นะนะครับที่พาตีบวกมานะครับ ซึ่งเรทราคาคู่นี้เปิดมาที่เจ้าบ้านนอริชซิตี้ต่ออยู่ที่ราคาครึ่งควบลูกนะนะครับแล้วก็ราคาเนี่ยบางสำนักไหลไปแล้วที่หนึ่งลูกด้วยซ้ำนะครับก็ราคาค่อนข้างจะแปลกพอสมควรนะเนื่องจากนอริชซิตี้เนี่ยผลงานที่ผ่านมานะครับไม่ค่อยจะสู้ดีแต่กลับกลายว่ามาเป็นฝ่ายต่อซะเองนะแล้วก็ต่อค่อนข้างจะแพงด้วยนะครับอาจจะเป็นตรงจุดนี้ก็ได้ครับตรงที่สถิติ head to head เนี่ยยามที่นอริชซิตี้เมื่อได้เจอกับฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ทีไรเนี่ยนอริชมักจะทำผลงานได้ดีนะครับแต่อย่างที่บอกนะครับก็ด้วยของคุณภาพผู้เล่นเนี่ยโอเคละฝั่งนอริชซิตี้ยังดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับแต่เชื่อว่าด้วยฟอร์มการเล่นที่ค่อนข้างจะย่ำแย่ในช่วงที่ผ่านมาของนอริชเนี่ยกับเรทราคาที่เปิดมาค่อนข้างจะสวนทางกันที่ราคาครึ่งควบลูก คู่นี้ครับส่วนตัวผมนะผมชอบทีมเยือนอย่างฮัดเดอร์ฟิลด์นะครับคาดว่าศักยภาพทีมของฮัดเดอร์ฟิลด์วันนี้น่าจะมายันได้นะครับคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์ยันไหวฟันธง เรามากันที่คู่ที่สามนะครับข้ามไปกันที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกนะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างโบโดกริมเจอกับดินาโมซาเก็บนะครับคู่นี้จะเตะกันที่สนามอาร์สมิราสเตเดียมนะครับจะเตะกันในเวลาตีสองตรงนะครับ เรามาดูผลงานในลีกของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับโบโดกิมอยู่อันดับที่สองของลีกนอร์เวย์นะครับตอนนี้แข่งไปแล้วสิบแปดนัดชนะสิบเอ็ดเสมอสี่แพ้ไปสามเกมยิงได้สี่สิบแปดเสียไปยี่สิบประตูมีอยู่สามสิบเจ็ดคะแนนครับ ส่วนฝั่งดินาโมซาเก็บอยู่อันดับที่หนึ่งของลีกโครเอเชียนะครับแข่งไปแล้วห้านัดชนะสี่เสมอหนึ่งยังไม่แพ้ใครยิงได้สิบสี่เสียไปหกประตูมีอยู่สิบสามคะแนนครับสถิติ head to head นะครับทั้งสองทีมนี้ยังไม่เคยเจอกันเลยนะครับก็เกมนี้เป็นเกมแรกที่ทั้งสองทีมจะได้ฟาดแข่งกันนะครับ โปรแกรมนัดถัดไปของทั้งสองทีมนี้นะครับฝั่งเจ้าบ้านครับโบโดกิมครับก็จะมีคิวเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนฮามคามในอีกสุดสัปดาห์ที่ถึงนี้นะครับ ส่วนฝั่งดินาโมซาเก็บนะครับโปรแกรมนัดถัดไปก็อีกสี่วันเช่นเดียวกันจะมีคิวเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือน แซด เอ็น เค โอ ซี เอ็กซ์ ซึ่งเป็นเกมลีกของโครเอเชียนะครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านโบโดกิมนะครับภายใต้การคุมทีมของคายติลคานุเซนสภาพความพร้อมในวันนี้โบโดกิมจะมีผู้เล่นบาดเจ็บอยู่เพียงแค่หนึ่งรายก็จะเป็นซอนเดย์บัสตัดเฟดนะครับ ซึ่งวันนี้ครับคาดว่าตัวหลักของฝั่งโบโดกิมก็อยู่กันครบนะโดยเฉพาะแนวรุกอย่างอามาลปียกิโนที่ช่วงหลังนะครับโชว์ฟอร์มฉายลายยิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำนะครับแล้วก็จะมีกิลแบร์คุมสันนะครับเป็นตัวสนับสนุนนะนะครับส่วนฝั่งดินาโมซาเก็บยอดทีมจากโครเอเชียภายใต้การคุมทีมของอันเดเซซิตนะครับ สภาพความพร้อมในวันนี้ทีมเยือนอย่างดินาโมซาเก็บค่อนข้างจะ full team เลยนะครับโดยที่แนวรับก็จะมีอิมิลดิลาเวอร์จะเล่นเป็นตัวหลักในเกมรับนะครับส่วนในลูกครับตัวทีเด็ดก็จะมีมิสุราฟโอซิกเจอซิปเตอร์มิกแล้วก็บูโน่เพชรโควิดจะเป็นตัวทีเด็ดประจำทีมของดินาโมซาเก็บในวันนี้นะครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับ ก็สำหรับคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่ถ้าพูดกันในเรื่องของฟอร์มการเล่นเนี่ยฟอร์มดีทั้งคู่เลยนะนะครับโบโดกิมเนี่ยฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะมาสี่เสมอหนึ่งในรอบห้าเกมโบโดกิมยังไม่เคยแพ้ให้ใครนะครับซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่โบโดกิมครับบุกไปเอาชนะชาร์บอกมาได้ด้วยสกอร์สี่ประตูหนึ่งนะครับถ้าสังเกตดีๆนะฮะในช่วงหลังนี้เนี่ยโบโดกิมก็เกมรุกค่อนข้างจะดุดันและจัดจ้านเป็นอย่างมากนะครับ ส่วนฝั่งดีนาโมซาเก็บนะครับฟอร์มห้านัดหลังสุดเนี่ยชนะมาสี่แล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมในรอบห้าเกมดีนาโมซาเก็บก็ยังไม่เคยแพ้ใครเช่นเดียวกันนะครับซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่ดีนาโมซาเก็บเปิดบ้านเอาชนะทีมแกร่งของโครเอเชียอีกหนึ่งทีมเนี่ยก็จะเป็นไฮดุกสปิท เอาชนะไปได้ด้วยสกอร์สี่ประตูหนึ่งนะครับถ้าเรามาส่องผลประกอบการของทั้งสองทีมนะนะครับเรียกได้ว่าทั้งสองทีมนี้ช่วงหลังนี้เป็นทีมทำเงินเลยนะในรอบห้าเกมของทั้งสองทีมนะครับพาตีบวกอยู่ที่สี่เกมนะครับพาลบไปหนึ่งเกมเรียกได้ว่าถือว่าทั้งสองทีมนี้ก็ช่วงหลังนี้ฟอร์มดีจริงๆนะครับซึ่งเรทราคาคู่นี้เปิดมาที่ราคาปอปอนะครับก็คู่นี้นะค่อนข้างจะอ่านยากนิดนึงเนื่องจากทั้งสองทีมนี้ฟอร์มดีทั้งคู่เลยนะนะครับโบโดกิมเนี่ยก็จะได้เปรียบก็ตรงที่สภาพความฟิตเนี่ยจะดูดีกว่าทีมเยือนอย่างดินาโมซาเกร็บแน่นอนเนื่องจากผ่านการแข่งขันลีกมาแล้วถึงสิบแปดนัดเนี่ยส่วนฝั่งดินาโมซาเกร็บก็ผ่านไปห้านัดสภาพความฟิตของทีมก็ถือว่าน่าจะเกือบเต็มถังละนะครับแต่ด้วยทั้งสองทีมนะครับโคจรมาเจอกันแบบนี้เกมแรกของรอบคัดเลือกเนี่ยเชื่อว่าเกมนี้จะเป็นเกมที่รัดกุมแล้วก็ค่อนข้างจะอึดอัดพอสมควรนะครับ เรทราคาวันนี้นะเปิดมาที่โบโดกิมต่ออยู่ที่ราคาปอปอเนี่ยจะมีอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจคือโบโดกิมนะนะครับยามที่ได้เล่นในบ้านนะครับมักจะทำผลงานได้ดีตลอดแปดเกมหลังสุดของโบโดกิมนะครับยามที่ได้เล่นในบ้านเนี่ยชนะไปถึงเจ็ดแล้วก็เสมอไปหนึ่งเกมในรอบแปดเกมนี้เนี่ยโบโดกิมไม่เคยแพ้ให้ใครเลยนะครับส่วนฝั่งดีนาโมซาเกร็บนะครับการเล่นเป็นทีมเยือนในรอบแปดเกมหลังสุดก็ผลงานก็ดูดีไม่น้อยนะนะครับจากแปดเกมเนี่ยชนะไปถึงห้าเสมอสองแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมคู่นี้นะครับถ้าจะเลือกทีมทำกำไรเนี่ยส่วนตัวผมแล้วผมยังชอบฝั่งโบโดกิมเจ้าบ้านมากกว่านะนะครับเชื่อว่าการเล่นในบ้านเกมแรกในเกมแบบนี้เนี่ยโบโดกิมจะไม่ปล่อยโอกาสพลาดสามแต้มในบ้านไปอย่างแน่นอนนะครับคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่โบโดกิมเฉือนชนะฟันธง เรามากันที่คู่ที่สี่นะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกอีกหนึ่งคู่ก็จะเป็นคู่ระหว่างกลาสโกว์เรนเจอร์เจอกับ พี เอส วี ไอโอเฟนนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนาม ไอซ์บ็อกซ์สเตเดียมนะครับจะเตะกันในเวลาตีสองตรงนะครับเรามาดูผลงานในลีกของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับกลาสโกว์เรนเจอร์ตอนนี้อยู่อันดับที่สองของลีกสกอตแลนด์นะครับแข่งไปแล้วสามนัดชนะไปสามเกมรวดเลยนะครับยิงได้แปดแล้วก็เสียไปหนึ่งประตูมีอยู่เก้าคะแนนนะครับส่วนฝั่ง พี เอส วี ครับอยู่อันดับที่สองของลีกฮอลแลนด์นะครับแข่งไปแล้วสองนัดชนะไปสองเกมรวดเช่นเดียวกันนะครับ ยิงได้ เก้า เสียไป สาม ประตูมีอยู่ หก คะแนนนะครับสถิติ Head to Head นะครับสองนัดหลังสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เจอกันเนี่ยก็เมื่อปี สองพันสิบเอ็ด เลยนะนะครับซึ่งโปรแกรมรายการนั้นที่เตะเนี่ยก็เป็นศึกยูฟ่ายูโรปาลีกนะครับโดยที่ทั้งสองเกมนะครับมีการเสมอกันไป หนึ่ง เกม แล้วก็เป็นฝั่ง พี เอส วี เอาชนะไปได้ หนึ่ง เกมนะครับโปรแกรมนัดถัดไปของทั้งสองทีมนี้นะครับก็เป็นฝั่งเรนเจอร์ครับจะไปเยือนฮิเบอร์เนียนในช่วงสุดสัปดาห์ที่ถึงนี้นะครับส่วนฝั่ง พี เอส วี นะครับก็จะมีคิวเปิดบ้านรอเจอกับโวเลนดัมในช่วงสุดสัปดาห์ที่จะถึงนี้เช่นเดียวกันนะครับ และคู่นี้นะครับเรทราคาเปิดมาที่ราคาเสมอนะครับก็ค่อนข้างจะสูสีมากนะครับสำหรับคู่นี้นะครับก็คู่นี้นะครับจะเป็นคู่ วี วี ไอ พี ประจำวันนี้ครับคู่นี้ผมจะไปให้ทัศนะและฟันธงกันที่ไลน์นะครับท่านใดต้องการรับทัศนะและทีเด็ดในคู่นี้ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ที่ ไลน์ แอท เจ โอ เอส แปดแปด ที่ลิงก์ด้านใต้คอมเมนต์แล้วก็ที่ คิว อาร์ Code นะครับสามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อนเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดในคู่ วี วี ไอ พี กันนะครับ เรามากันที่คู่ที่ ห้า นะครับ ปิดท้ายกันที่ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบคัดเลือกอีกหนึ่งคู่เนี่ยก็จะเป็นคู่ระหว่าง เอฟ ซี โคเปนเฮเกนเจอกับแทบซอนสปอร์นะครับคู่นี้จะเตะกันที่สนามพาร์เคนสเตเดียมนะครับจะเตะกันในเวลาตีสองตรงนะครับเรามาดูผลงานในลีกของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนนะครับอยู่อันดับที่ แปด ของลีกเดนมาร์กนะครับแข่งไปทั้งหมด ห้า นัด ชนะ สอง แล้วก็แพ้ไป สาม เกม ยิงได้ สิบ เสียไป สิบ ประตูนะครับมีอยู่ หก คะแนนส่วนฝั่งแทบซอนสปอร์นะครับอยู่อันดับที่ สอง ของลีกตุรกี แข่งไปแล้ว สอง นัดชนะไป สอง เกมนะครับยิงได้ สาม ยังไม่เสียประตูมีอยู่ หก คะแนนนะครับ สถิติ Head to Head นะครับทั้ง สอง ทีมนี้ยังไม่เคยเจอกันนะครับก็เกมนี้เป็นเกมแรกที่จะลงเจอกันในเกมนี้นะครับโปรแกรมนัดถัดไปของทั้ง สอง ทีมนี้นะครับ เริ่มจากฝั่ง เอฟ ซี โคเปนเฮเกนนะครับ ก็จะมีคิวไปเยือนลิงบี้ในช่วงสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับส่วนฝั่งแทบซอนสปอร์นะครับอีก สี่ วันข้างหน้าเนี่ยก็จะมีคิวไปเยือนอันตายาสปอร์ ในลีกตุรกีเช่นเดียวกันนะครับ เรามาดูความพร้อมก่อนเกมในวันนี้ของทั้ง สอง ทีมนี้กันนะครับเริ่มจากฝั่งเจ้าบ้านนะครับ เอฟ ซี โคเปนเฮเกนรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีอยู่ ห้า รายก็จะประกอบไปด้วยแมตต์ไลอัน คามิล กาบาร่า ดาวิดโคโซลาวา ปีเตอร์ อังเคิลเซน แล้วก็นิโคลายบอยไลเซนนะครับ โดยที่วันนี้ครับคาดว่าโคเปนเฮเกนภายใต้การคุมทีมของเจสทอรุปจะส่งผู้เล่นชุดใหญ่จัดเต็มลงสู้กับแทบซอนสปอร์อย่างแน่นอนนะครับแนวรับก็จะมีปีเตอร์แอนเคอร์เซนคุมบัญชาการในเกมรับนะครับตรงกลางเนี่ยก็จะมีเซกาลามุสฟอกแล้วก็ลูคัสเลลาเกอร์คาดว่าน่าจะได้ลงเล่นเป็นสามมิดฟิลด์ในวันนี้นะครับส่วนแนวรุกครับตัวทีเด็ดก็จะมีคูมาบาบาค่าวิกตอร์เคเซนแล้วก็โมเมดเดรามีนะครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนครับแท็บซอนสปอร์นะครับรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บจะมีอยู่สามรายก็จะประกอบไปด้วยฮูซีนเชคเมนเอดินวิสกาแล้วก็มาลิกแฮมซิกนะครับซึ่งวันนี้ครับแท็บซอนสปอร์ภายใต้การคุมทีมของอับดุลลาอัฟซีนะครับก็จะจัดผู้เล่นชุดใหญ่จัดเต็มลงสู้กับโคเปนเฮเกนในวันนี้นะครับโดยที่ตรงกลางก็จะมีเจนสติเกอร์ราเซนจะคุมจังหวะในแดนกลางนะครับตัวทีเด็ดในแนวรุกเนี่ยวันนี้คาดว่าจะใช้อันเดียคอร์เนลิอุสศูนย์หน้าชาวเดนมาร์กนะครับวันนี้จะมาเจอกับทีมจากบ้านเกิดนะครับแล้วก็จะมีตัวทีเด็ดอย่างเทเซเก้แนวรุกชาวอียิปต์เนี่ยที่ได้มาจากแอสตันวิลล่าวันนี้จะลงเล่นด้วยนะครับ เรามาดูทัศนะส่วนตัวของผมกันหน่อยนะครับ ก็สำหรับคู่นี้นะครับเป็นสองทีมที่ถ้าพูดถึงเรื่องฟอร์มการเล่นเนี่ยก็ไม่ต่างกันมากนักนะครับเจ้าบ้านโคเปนเฮเกนฟอร์มห้านัดหลังสุดชนะมาสามแล้วก็แพ้ไปสองเกมเกมล่าสุดเป็นเกมที่โคเปนเฮเกนครับเล่นบอลในลีกเดนมาร์กแพ้ให้กับแลนเดอร์ไปด้วยสกอร์สามประตูหนึ่งส่วนฝั่งแท็บซอนสปอร์ฟอร์มห้านัดหลังสุดนะครับชนะไปสามแล้วก็แพ้ไปสองเกมเช่นเดียวกันนะครับซึ่งเกมล่าสุดเป็นเกมที่แท็บซอนสปอร์ครับเล่นลีกตุรกีนะครับเอาชนะฮาเตสปอร์มาได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์นะครับและเรทราคาวันนี้ครับเปิดมาที่เจ้าบ้านโคเปนเฮเกนต่ออยู่ที่ราคาปอปอนะนะครับบางสำนักเนี่ยราคาไหลไปที่ครึ่งลูกด้วยซ้ำนะคู่นี้ครับถ้าจะเลือกทีมเชียร์นะครับส่วนตัวผมแล้วผมยังชอบทีมเยือนอย่างแท็บซอนสปอร์มากกว่านะถ้าลองดูสถิติดีๆนะครับผลงานที่ผ่านมานะครับโคเปนเฮเกนเนี่ยในช่วงหลังก็ผลงานค่อนข้างจะสวิงนะครับเดี๋ยวชนะเดี๋ยวแพ้สลับกันมาเรื่อยๆนะครับซึ่งเกมล่าสุดก็ไปแพ้กับแลนเดอร์ด้วยสกอร์ สามหนึ่ง เนี่ยเป็นอีกหนึ่งเกมที่โคเปนเฮเกนเล่นผิดฟอร์มนะครับส่วนแท็บซอนสปอร์เนี่ยเพิ่งเปิดลีกมาสองนัดก็ชนะมาสองนัดซ้อนเลยเรียกได้ว่าผลงานยังดูดีอย่างสม่ำเสมอ ถึงแม้ว่าวันนี้ครับแท็บซอนสปอร์จะไม่มีชื่อมิดฟิลด์ตัวเก่งอย่างมาลิกแฮมซิกเนี่ย แต่รายอื่นก็คาดว่าน่าจะทดแทนได้อย่างดีนะครับคู่นี้นะครับผมยังเทใจไปฝั่งทีมเยือนอย่างแท็บซอนสปอร์นะฮะคาดว่าวันนี้ขี้เหร่สุดแท็บซอนสปอร์จะยันเสมอได้นะครับแต่ลึกๆแล้วเนี่ยคู่นี้ผมอ่านว่าแท็บซอนสปอร์จะบุกมาเฉือนชนะได้ฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับห้าคู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้ครับทั้งห้าคู่นะครับผมจะสรุปสั้นๆอีกหนึ่งรอบนะครับคู่แรกครับเบอร์มิงแฮมกับวัตฟอร์ดผมเลือกต่อไปที่วัตฟอร์ดคู่ที่สองครับนอริชซิตี้กับฮัดเดนฟิลด์คู่นี้ผมเลือกรองไปที่ฮัดเดนฟิลด์คู่ที่สามครับโบโดกิมกับดีนาโมซาเก็บคู่นี้ผมเลือกต่อไปที่โบโดกิมคู่ที่สี่ครับกลาสโกเรนเจอร์กับ พี เอส วี คู่นี้เป็นคู่ วี วี ไอ พี ประจำวันนี้ท่านใดต้องการรับทัศนะและทีเด็ดคู่นี้ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้และคู่ที่ห้าครับโคเปนเฮเกนกับแท็บซอนสปอร์คู่นี้ผมเลือกลองไปที่แท็บซอนสปอร์ กับผมนะครับจ๊อซ ฟันธงบอลเด็ดน่าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางการติดตามนะครับที่ YouTube นะครับดูบอลหลังบ้านก็อยากจะฝากให้ทุกท่านครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์บอลต่อไปนะครับและอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ ไลน์ นะครับ แอท เจ โอ เอส แปดแปด ที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์และก็ที่ คิว อาร์ Code นะครับสามารถสแกนและส่องเพิ่มผมเป็นเพื่อนเพื่อขอรับทัศนะและทีเด็ดคู่ วี วี พี กันได้ครับ การวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสวนกันได้สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ